ของคนวันศุกร์การงานค่ะ การงานคนวันศุกร์ดีใจด้วยนะคะ หลังจากมีวิกฤตนะคะ หลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมา สัปดาห์หน้าวันพรุ่งนี้นะคะ 1-8 สิงหาคมคนวันศุกร์การงานเริ่มเบาใจ คนค้าขายหยิบเงินก้อนแล้วค่ะ ใครนะคะที่มีลูกหนี้นะคะ เป็นหนี้สิเป็นสินเราอยู่จะได้รับข่าวดีจากลูกหนี้จะมีคนเอาเงินมาคืนนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นก้อนเล็กก็ยังดีกว่าสูญหายนะคะ ส่วนใครที่ค้าขายนะคะทำธุรกิจคุณก็จะได้รับเงินก้อนนะคะ เข้ามาอีกเช่นกันนะคะ หยิบเงินก้อน ใครที่ไปวางบิลเอาไว้เป็นจังหวะดี เป็นโอกาสดีที่จะโทรทักท้วงถามเอาเงินสดกลับเข้ากองคลังของเราได้เลยค่ะ ส่วนคนที่รับราชการทำงานประจำนะคะ สัปดาห์หน้าไม่มีอะไรหวือหวานะคะ แต่จะมีลาภปากนะคะ จากคนนี้ที่ทำงานพาไปกินไปเฮไปฮาไปเลี้ยงโดยเราไม่ต้องควักเงิน อิ่มจังตังอยู่ครบแบบนั้นเลยค่ะ อันนี้เป็นเรื่องการงานนะคะสำหรับคนวันศุกร์ค่ะ ต่อไปค่ะ เรื่องการเงินเห็นไหมคะ ไพ่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องประหลาดนะคะ มันจะสัมพันธ์กัน เมื่อสักครู่นี้ได้ไพ่การงานนะคะ เป็นคิงถือเหรียญ นี่เห็นไหม การเงินก็ได้ไพ่6ไม้เท้า ถือว่าเป็นไพ่แห่งชัยชนะ ไพ่แห่งการประสบความสำเร็จ ไพ่แห่งความโชคดี เห็นไหม สัมพันธ์กันเลย ดังนั้นการันตีได้เลยว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะ ถึงวันที่ 7 สิงหาคม คนวันศุกร์แฮปปี้ได้แล้ว การเงินโอเค บริหารจัดการได้ดีมากนะคะ ยิ่งถ้าใครค้าขายมีเงินก้อนย้อนกลับมา เขาเรียกว่าเงินเก่าที่เคยห่างหายไปจะกลับมานะคะ เพราะฉะนั้นถือว่าไม่น่าเป็นห่วงในเรื่องการเงินของคนวันศุกร์ค่ะ ต่อไปความรักความสัมพันธ์ แต่ความรักความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีนะคะ ความรักความสัมพันธ์สำหรับคนวันศุกร์ถ้าเป็นคนโสด คุณจะตกไปเป็นผู้ต้องหานะคะ ในเรื่องราวของความรักสามเศร้า ถ้าเราไม่ได้อยู่เป็นมือที่สามของเขา เขาก็กำลังจะมีมือที่สามเอามายุ่งวุ่นวายในชีวิต คนเรานะคะ คำว่าชีวิตคู่ คู่แปลว่า2 แต่ถ้าตราบใดมี 3 4 5 6 7 8 9 10 มันไม่ใช่คู่ ก็แปลว่าเราอยู่ผิดที่ผิดทางนะคะ และก็ในเรื่องราวไพ่ใบนี้บอกว่ามันเป็นความเจ็บปวดใจนะคะ แบบที่คาดไม่ถึง เหมือนถูกหักหลัง แต่เป็นการหักหลังที่เราอะเหมือนพอรู้อยู่แล้วล่ะ มีเขามาแล้วนะคะ มีมูลมาแล้ว แต่คราวนี้ความจริงมันจะกระจ่างชัดนะคะ จับได้แต่อาจจะไล่ไม่ทัน เพราะไพ่ใบนี้ไม่ได้บอกว่าจับได้คาหนังคาเขา แต่ไพ่ใบนี้เป็นการบอกว่า เราเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์ไม่ปกติมีบุคคลที่3อยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะกรณีเป็นคู่แต่งงานนะหากใครกระทำผิดคิดชั่วไปแล้วอันนี้ย้ำความแตกแน่นอนแต่หากใครยังไม่ได้ทำแต่กำลังจะทำนะคะบอกเลยว่าคุณปกปิดไม่อยู่หรอกนะคะศีลข้อ3นะเป็นศีลเบื้องต้น1ใน5ของมนุษย์ที่พึงมีหากผู้ใด นะคะไม่เคยคิดที่จะเอาไว้ในใจ ย่อมทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวไม่เป็นปกติสุขอย่างแน่นอนนะคะดังนั้นถ้าคิดว่าเราเป็นคนเจ้าชู้เราเป็นคนชอบมีมือที่3ก็ไม่ควรแต่งงานค่ะควรอยู่เป็นโสดหรือควรไปหาคนที่มีแนวคิดเดียวกันนะคะเพื่อที่จะได้เขาเรียกว่าคิดเหมือนเหมือนกันก็จะได้ไม่ต้องเจ็บปวดใจด้วยกันนะคะดังนั้นคนวันศุกร์โปรดระมัดระวังนะคะความรักอันไม่พึงประสงค์ จะทำให้คุณเจ็บปวดหัวใจแต่อาจารย์จะบอกว่า สิ่งใดที่ไม่ใช่ สิ่งนั้นจะอยู่กับเราไม่นาน และอย่าให้เรา เดินอยู่ในความทุกข์โปรดจงรีบเดินออกมาเพราะอะไรรู้ไหมคะชีวิตข้างหน้ายังมีใหม่อยู่เสมอหลายคนไปติดกับดักความรักที่ผิดปกติแล้วไม่ยอมก้าวออกมาโดยไวมันทำให้เราเสียเวลาชีวิตนะคะมันทำให้เราเสียเวลาชีวิตโปรดจงก้าวออกมาค่ะแล้วรักตัวเองให้มากๆวันใดที่เรารักตัวเองมากพอนะคะวันนั้นจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเราแบบปาฏิหาริย์ค่ะเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้นะคะอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ไพ่ใบนี้อาจารย์ดูมาหลายคนและส่วนใหญ่นะคะอาจารย์ก็จะเตือนด้วยว่า คุณนะคะไม่ควรเข้าไปอยู่ในกลุ่มหมู่คณะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่บอกเรื่องสถานการณ์การติดโรคแบบปัจจุบันทันด่วนถ้าในยุคนี้ก็บอกเลยว่าโรคโควิดแน่นอนนะคะยิ่งตอนนี้สถานการณ์ก็ไม่ปกติอีกดังนั้นถ้าถามอาจารย์นะติดโควิดดีกว่าคิดรักคนผิดค่ะเพราะฉะนั้นระมัดระวังด้วยนะคะคนวันศุกร์ เอาละค่ะ